สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune พยากรณ์วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิกสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับจะได้ราคาพิเศษทุกคนนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูเลยครับก็จะได้ราคาพิเศษทุกคนเนาะคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปีนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่ 3 แล้ว เดือนหน้าคือตุลาคมเป็นไตรมาสสุดท้ายของปลายปี 2568 เนาะถือว่ามาเร็วมากๆเลยปีนี้หมายถึงมันไปเร็วอะครับถึงปลายปีเร็วมากเลยมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวงแต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด 6 ครั้งมันเยอะเกินไปผมเลยขออนุญาตแบ่งเป็น2 EP นะครับ EP นี้เป็น EP แรกครับมี 3 ดวงดาวนี้แล้วก็จะมีอีก EP หนึ่งคือ EP ที่ 2 ตามมาฝากติดตามรับฟังด้วยนะครับก็จะมี 3 ดวงอีก ในคลิปที่ 2 นะครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพิจิกดังทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารดาวประจำตัวคือ ดาวขอโทษครับดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของคนพิจิกเนาะ ขณะนี้โคจรอยู่ในราศี กันนะครับหมายถึงว่าณปัจจุบันเนี่ยณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคืออยู่ในราศีกันภพเรือนลาภะ ฟังนิดนึงก่อนเพราะว่ามันอยู่ในเดือนลาภะเนี่ย1ถึง11กันยายน68นะครับก็ยังอยู่ในเดือนนี้อยู่ดีนะครับ1กันยาถึง11กันยาในเรือนลาภะราศีกันนะครับตนุราภะหมายถึงการมีเสน่ห์ ตัวตนไปอยู่ในเรือนลาภะคือโชคลาภแปลว่าเสน่ห์นะครับ มีคนเมตตามีคนนิยมมีคน ส่งเสริมในตัวเราเราทำอะไรก็ดูเด่นดูพราวไปหมดนะครับในเฉพาะเดือน ต้นเดือนนี้แล้วก็เดือนที่แล้วนะครับแต่มันได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะครับดาวอังคารเนี่ย อังคารเป็นมหาจักรรุนแรงที่สุดนะครับมันจะมีตำแหน่งอุดหรือคนจะเรียกว่ามหาอุดนะครับแล้วก็ ตำแหน่งของมหาจักรนะครับอันนี้จะแรงที่สุดของอังคารอังคารคือดาวแห่งโทสะจริตเขาว่าโทสะหมายถึงความรุนแรงครับเพราะว่าอังคารเนี่ยถ้าอ้างอิงมันคือในทางโหราศาสตร์จะบอกว่าเป็นเทพแห่งสงครามนะครับ ดาวแดงๆช้ำเลือดช้ำหนองเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยมันจะกลายเป็นหมายถึงสีประจำอ่ะมันเป็นสีแบบโกเมนนะครับโกเมน คือสีออกแบบน้ำตาลไหม้ผสม แดง นั่นแหละครับแดงแดงกำกำก็เรียกแดงกำนะครับประมาณนั้นนะไม่ใช่แดงแป๊ดแดงสดนะครับไม่ใช่เหมือนพริกอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะอันนั้นแดงสดนะครับ แดงกำกำแดงโกมิแดงเหมือนเลือดคนเนี่ยครับ นั่นแหละประมาณนั้นนะครับแต่มันอาจจะคล้ำกว่านิดนึงนะครับมันจะไม่สดเหมือนเลือดคนขนาดนั้นนะครับ เหมือนเส้นเลือดดำอะครับประมาณนั้นไม่ใช่เส้นเลือดแดงนะเส้นเลือดดำนะครับประมาณนั้นนั่นแหละเขาเรียกว่าสีของอังคาร มันคือความอารมณ์อะครับ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมคืออารมณ์เมื่อสถิตในเรือนลาภะเนี่ยก็จะหมายถึงความที่ต้องการความอยากมี passion ที่จะอยากได้มันมาก็กลายเป็นว่าตัวเราก็ทำทุกวิถีทางอังคารคือการกระทำเห็นไหมครับตัวตนการกระทำตกเรือนลาภ ตัวเองพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมีลาภมีผลพยายาม ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของตนนะครับแต่เป็นมหาจักรคือความขมักเขม้นคืออังคารมหาจักรคือการ เลือดร้อนรุนแรงและการขยันบ้าแบบ คือเหมือนกับคนบ้านะครับประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้หมายถึงคนบ้านะหมายถึงว่าขยันเหมือนคนบ้าคือเหมือนกับทำไม่หยุดไม่หย่อนนะครับวิ่งเต้นไปทั่วเลยนะครับเพราะมหาจักรเนี่ยหมายถึงการวิ่งเต้นด้วยนั่นจะหมายถึงว่าทำแบบหัวฟูอ่ะพูดง่ายๆนั่นแหละบ้างานมากๆเลยเรียกว่าบ้างานได้เลยนะครับไม่ได้เรียกว่าจริงจังนะเรียกว่าบ้านะครับเพราะว่ามันโอเวอร์ประมาณนั้นนะครับทีนี้ ก็ระวังเรื่องของภาวะอารมณ์รุนแรงด้วยนะก็จะเหวี่ยงจะวีนง่ายนิดนึงนะครับแต่ก็จะได้ลาภได้ผลดีจากการวิ่งเต้นการ ลงมือทำนะครับแต่ช่วงแรกที่ดาวเสาร์เล็งนะครับก็ต้องระวังไว้มากๆแต่ว่าพอดาวเสาร์ถอยมาวันที่23 สิงหาคมนี้นะครับอีกไม่กี่วันเนี่ยวันนี้วันที่21แล้วครับผมอัดคลิปวันที่21เหลืออีก2วันก็จะย้ายแล้วนะเอาอีก3วันก็จะย้ายแล้วนะครับก็ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมดาวอังคารของคุณก็จะปลอดภัยนะครับจนถึงวันที่12กันยายนเนาะก็ถือว่าโอเคจะดีขึ้น ทีนี้อังคารโคจรย้ายมาในเรือนวินาศวันที่12กันยายน68ในราศีตุลเป็นประครับอันนี้เป็นมหาจักรรุนแรงแต่อันนี้เป็นประอ่อนกำลังยุบเยียบเลยครับ อ่อนกำลัง มากๆตรงที่ว่าคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำความเข้าใจพูดทำความเข้าใจกับพวกคุณก่อนนิดนึงว่าอังคารเป็นประเนี่ย มันจะต่างจากดาวดวงอื่นที่เป็นประดาวดวงอื่นเป็นประเหมือนกันประหักประหารกันการทำสงครามกันแล้วเกิดความอ่อนกำลังแต่อังคารไม่ใช่แบบนั้นเพราะอังคารอยู่ในเรือนคู่มิตรอังคารอยู่ในเรือนคู่มิตรอังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรกันพอไปอยู่ในเรือนคู่มิตรเนี่ยมันอ่อนแปลว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับขุนพลแพ้สาวงามประมาณนั้นครับ ผู้หญิงเห็น กล้ามผู้ชายใช่ไหมครับหมายถึงว่า ถอดเสื้ออย่างที่เราเคยเห็นกัน ในละครใน พวก ทั่วไปในคลิปของ YouTube นี่แหละเราก็จะเห็นกัน พอผู้หญิงเห็น ซิกแพคผู้ชายอย่างเงี้ยก็จะกรี๊ดกราดกันเนี่ยคือชอบอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละก็คือสาวงามแพ้ ชายที่ บึกบึนแต่ผู้ชายก็แพ้ผู้หญิงสวยเหมือนกันอะไรทำนองเนี้ยครับมันคือแพ้ใจเขาเรียกแพ้ใจไม่ได้หมายถึงแพ้ด้วยการแบบซีโรราบอะไรประมาณนั้นไม่ใช่การแบบประหักประหารกันแต่มันแพ้ใจครับ อังคารในเรือนศุกร์ศุกร์ในเรือนอังคารแพ้ใจกันมันก็เลยอ่อนกำลังแปลว่ายอมซึ่งกันและกัน อังคารไปอยู่ในเรือนศุกร์แปลว่าตัว พิจิกเองต้องยอม นะครับต้องยอมเพื่อให้เกิดผลที่ดีเพราะถ้าไม่ยอมอ่ะมันจะเกิดวินาศครับพังทลายแตกหักกันไปเลยคือพูดง่ายๆว่า ไม่อ่อนอ่ะแต่แข็งไปเลยอ่ะถ้าแข็งปุ๊บก็หักทันทีเหมือนที่เขาบอกว่า เราต้องอ่อน ลู่ไปตามลมแต่ไม่ใช่ว่ายอมหักไม่ยอมงอแบบนั้นมันก็จะวินาศนะครับอันนี้เราก็ต้องดูก่อนบริบทว่าสิ่งนั้นเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบถ้าเราเสียเปรียบเราก็ต้องลู่ลมอ่อนไปตามกระแสแต่ถ้ามันแข็งเราก็อย่าไปหักดีกว่าเพราะไม่งั้นมันอาจจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยพังทลายแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่เราต่อกรแล้วรับกรมาขอโทษรับมือได้ต่อกรได้ก็ไม่เป็นไรเราจะหักก็ได้เพราะว่าเราชนะอยู่ดีอะไรแบบเนี้ยแต่เราต้องประเมินดีๆนะบางทีประเมินผิดพลาดก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้ด้วยนะครับเพราะวินาศนี่มันน่ากลัวมากเลยเพราะเป็นภพที่พังทลายลงมานะครับมันจะไม่คงอยู่ต่อไปนะระวังเขาเรียกว่าพังเพราะอารมณ์ของตนหรือพังเพราะน้ำมือของตัวเองทีนี้อริไปเป็นประในเรือนวินาศด้วยก็หมายความว่า เราอ่ะจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วทำให้เกิดผลเสียหายตามมาดังนั้นเนี่ยก็ ตัวเราเองนี่แหละที่จะสร้างปัญหานั้นขึ้นมาแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันจบลงดังนั้นจบให้สวยอย่าจบไม่ดีถ้าจะจบนะครับถ้าเลือกจะจบจบให้ดีนะครับประมาณนี้มันก็เป็นด้านดีด้านเสียได้อยู่ที่เราตระหนักคือ ดวงดาวบอกร้ายแต่มันก็แก้ดีได้ด้วยการตระหนักนั่นเองนะครับคำว่าตระหนักหมายความว่าในเมื่อเรารู้ว่าถ้าเราเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอ ก็ต้องพยายาม ปิดดิวให้ดีที่สุดเหมือนกับว่าพยายามแบบถ้าเราเสียเปรียบเราก็ต้องอ่อนยังไงก็ต้องอ่อนแต่ถ้าเราได้เปรียบอันนี้อยากหักหักไปเลยเพราะว่าหักแล้วเราได้ผลประโยชน์ที่ดีไม่ใช่เราเสียผลประโยชน์ถูกปะครับก็ดูสถานการณ์ดีๆแล้วกันดูกาลเทศะนะครับประมาณนี้ต่อไปเรามาดูดาวพุธดวงแรกที่จะย้ายในเดือนกันยายนเข้าสู่ราศีกันออกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตรและตำแหน่งมหาอุดวันที่11กันยายน68เสิร์ชดาวพุธเสิร์ชจากราศีสิงห์ตำแหน่งมหาจักรเข้าสู่ราศีกันเนี่ยครับ มันจะ ดีในรอบ1ปีนะครับทุกๆปีจะมาอยู่ในราศีกันเนาะ ประมาณเดือนกันยายนนี่แหละทีนี้ดาว พุธเนี่ย มาจากเจ้าเรือนมรณะนะครับกับเจ้าเรือนลาภะซึ่งเป็นเกษตรเอง มรณะลาภะมันมีด้านดีด้านเสียเป็นทุกขลาภนะครับมรณะคือการสูญเสีย เสียหายเสียใจโศกเศร้า เดินทางจากเป็นจากตายนะครับ แต่มันไปลาภะแปลว่าคุณมีเกณฑ์ได้มรดกถ้าคุณจะเสีย ผู้ใหญ่ นะครับจำไว้เลยนะถ้าคุณจะเสีย ญาติผู้ใหญ่คุณจะได้มรดก เป็นการตอบแทนเข้าใจอยู่ว่ามันไม่คุ้มเสียหรอกบางคนก็อาจจะอยากได้มรดกก็ได้นะแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่อะฉันอยากได้ญาติฉันไม่อยากได้มรดกฉันอยากอยู่กับญาติแต่บางทีต้องเข้าใจว่า เวลาของคนมันก็มีจำกัดเนาะหมายถึงว่า ถึงเวลาของเขาเขาก็ต้องไปเนาะเราเลือกอะไรไม่ได้ในเมื่อมันฟ้องมาว่าโอเคเราจะมีการได้ สิ่งตอบแทนกลับมาเป็นมรดกก็ต้องเสียญาติผู้ใหญ่ไปก็ถือว่าได้ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรดีกว่าเสียใจอย่างเดียวเลยเนาะแต่ว่าหรือสูญเสียไปเลยแต่ไม่ได้อะไรแต่คนพิจิกมักไม่ได้มรดกนะครับผมพูดตรงๆแล้วก็จากดูจากสถิติแล้วเนี่ยคนพิจิกเองเป็นคนที่ไม่มักไม่ได้มรดกแต่จะบอกว่าไม่ได้ทุกคนก็ไม่ใช่ ต้องบอกว่าได้แต่ส่วนน้อยเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับอย่าไปคาดหวังที่จะได้แต่เราจะแปลว่ามรณะลาภะคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเช่น คือสมมติว่าเราไม่ได้มรดกอะแต่มีเสียญาติผู้ใหญ่แต่ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้น ผมคนหนึ่งเนี่ยที่สูญเสียคุณยายนะครับแล้ว เมื่อประมาณเกือบ10ปีที่แล้วนะครับก็น่าจะประมาณ10ปีใช่ประมาณ10ปีเป๊ะๆนี่แหละ บวกลบนะครับบวกลบ1เขาเรียกอะไร ผมเข้ามาศาสตร์เนี้ยได้อะก็เพราะว่าคุณยายนี่แหละคือพูดได้ว่าเสียยายแล้วใช่ไหมครับ ก็เข้ามาศาสตร์นี้ วันที่ เขาเรียกว่าก่อนยายเสียนิดนึงผมก็แบบรู้สึกทุกข์นะครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีตอนนั้นโหราศาสตร์ยังไม่ดังยังไม่ปังครับคือมันเริ่มแล้วมันเริ่มปังแล้วแต่มันยังปังไม่มากมันยังไม่มีแพร่หลายเป็นดอกเห็ดแบบนี้มันยังไม่ผุดเป็นดอกเห็ดเลยครับ มันก็เลยทำให้การดูของผมเนี่ยลำบากมากเลย มันจะมีชั้นผู้แบบ เขาเรียกว่าชั้นนำทั้งหลายออกทีวีทั้งหลายอ่ะอาจารย์ทั้งหลายที่ออกทีวีอะครับจะมีคนเด่นคนดังไปเลยจะไม่มีโนเนมแบบพวกผมอะจะไม่มีจะแบบ YouTube ทั่วไปยังไม่มีนะครับก็ วิธีการคือต้องเข้าหา อาจารย์ที่เข้า ตำแหน่งใหญ่ๆโตๆพวกนั้นนะครับแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับ ออกทีวีมีสื่อมีคนนิยมเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวเราแล้วราคาจะเท่าไหร่อันนี้ ก็คิดว่าน่าจะสูงมากดังนั้นเนี่ยก็เลย ตัดสินใจเรียนเองนะครับตัดสินใจเรียนเองเลยว่าโอเคงั้นพอมันยุ่งยากมากเพราะผมไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วยมันไม่ได้ไปเจอกันง่ายๆผมก็เลยอ่ะงั้นก็เรียนเองเลยแล้วกันก็เริ่มจากการดูตัวเองก่อนสังเกตตัวเองดูว่าเป็นยังไงทำไมมันเดือดร้อนวุ่นวายแล้วมันน่าเชื่อถือแค่ไหนสมัยก่อนผมก็ยังไม่ค่อยอินกับโหราศาสตร์นะครับแต่จำเป็นต้องเข้าเพราะมันมีความทุกข์โหราศาสตร์มันมาพร้อมกับความทุกข์ใครเข้าใจโหราศาสตร์คือคนเข้าใจทุกข์คนเข้าใจทุกข์คือเข้าใจโหราศาสตร์นะครับใครที่มีความสุขเขาไม่เข้าใจหรอกโหราศาสตร์เนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับตัวเขานะครับอ้าวในเมื่อดีแล้วจะมาดูทำไมถูกป่ะครับแต่ถ้าคนที่ทุกข์เนี่ยสิต้องรีบต้องดูเพราะว่าจะทำยังไงจะแก้ยังไงแล้วมันจะเจออีกหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันก็มีความทุกข์เนาะ นั่นแหละครับก็เลยเข้ามาในศาสตร์นี้ด้วยการที่เริ่มศึกษาจากตัวเองก่อนเนาะ ผมก็อ่านมันทุกที่สารพัดเลยครับแต่ตอนนั้นโชคดีที่มันจะมีชุมชนเว็บบอร์ด สมัยก่อนมันจะเป็นยุคเว็บไซต์ดังครับมันยังไม่เป็นแบบ YouTube ดังขนาดนี้ มันก็ดังแล้วแหละแต่มันก็ยังไม่มากในเรื่องของวงการหมอดูเนาะผมก็จะไปสิงในบอร์ดนั้นนะทั้งวันทั้งคืนนะครับคือตอนนั้นว่างงานด้วย คือมันก็มีงานแต่หมายถึงว่า ทำงานแค่แป๊บเดียวแล้วก็เลิกแล้วก็ มาขลุกอยู่กับตรงนี้ แล้วก็ รายได้มันน้อยตอนนั้นน่ะก็เลยมาก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็เลยแต่ทำงานส่วนตัวแบบธุรกิจส่วนตัวครับก็เลยตอนนั้นลุ่มๆดอนๆอยู่ก็เลยมีเวลามาทำก็ทำทำทำแล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้แล้วก็มาเรียนศึกษาไปเรื่อยๆแล้วก็ไปดูทุกอาจารย์เลยเรียนก็ยากสมัยก่อนเพราะยังไม่ค่อยมีคนเปิดแล้วก็มีแต่ชั้นนำเท่านั้นที่สอนก็เลยทำให้เราต้องเรียนศึกษาด้วยตัวเองอ่านจากเว็บไซต์แต่ผมบอกเลยนะอ่านจากเว็บไซต์ไม่ได้เรื่องเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้อ่านหนังสือยังใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยครับเพราะไม่มีใครเขียนเขาเรียกว่าอะไร กลเม็ดเคล็ดลับในหนังสือหรอกครับเพราะเอาไปซีล็อกก๊อปปี้ได้ถูกปะอ่ะความรู้ของฉันเก็บประสบการณ์มาละลายหายไปเลยคนอื่นเอาไปก๊อปปี้หมดละ แต่ไม่มีใครเอาไปคือพูดง่ายๆนะใครทำงั้นคือโง่นะครับคือถ้าเป็นผมผมเองไม่ทำครับเพราะว่าไปทำหนังสือแล้วให้คนอื่นก๊อปปี้อ่ะอ้าวแล้วตัวฉันจะได้อะไรถูกปะครับ ได้เงินแค่ไม่กี่บาทแล้วคนก็เอาไปก๊อปปี้อ่ะนะถูกปะนั่นแหละก็เลยไม่อยากตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากจะสอนใครมีหลายคนสอน มีหลายคนอยากให้ผมสอนแหละครับแล้วก็อาจารย์สอนเมื่อไหร่จะเปิดสอนหลายคนถามมาเยอะแยะเลยครับแต่ผมบอกว่าไม่สอนยังไม่สอนตอนนี้เพราะมันยังไม่พร้อมในอย่างหนึ่งคือ เหมือนเรายังไม่อิ่มอะครับ ถ้าแล้วยังไม่มีเวลาว่างด้วยประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ต่อขออภัยที่นอกเรื่องทีนี้เรามาดูกันที่ดาวพุธใช่ไหมอยู่ในเรือนลาภ มรณะลาภะก็จะเกิดการสูญเสียส่วนหนึ่งได้ลาภส่วนหนึ่งหมายถึงการเดินทางไกลจะได้โชคได้ลาภเดินทางมันจะแก้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ดีขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะแก้ได้ 100% หรอกนะครับแต่มันจะแก้ได้บางส่วน ก็ดีกว่าไม่แก้อะไรเนาะสุดท้ายคือดาวเกต เข้าสู่ราศี พฤษภวันที่13กันยายน68ดาวเกตเข้า จากราศีมรณะเข้าสู่ราศีปัตตนิถูกปะครับก็คือเข้าสู่ราศีพฤษภเนาะไปเจอกระดาวมฤตยูอันนี้จะมีความผันผวนปั่นป่วนแปรปรวนมากๆเลยเล็งลัคนาราศีเกิดดาวมฤตยูเล็งลัคเป็นพิธิบัติดวงแตกดาวเกตเล็งลัควุ่นวายเรื่องคู่ดังนั้นจึงหมายความว่าเรื่องคู่เนี่ยหนักมากเลยในเดือนนี้นะครับคือปกติอ่ะ มฤตยูกับเกตถ้าไม่ใช่เล็งลัคนากลุ่มลัคนาเนี่ยมันจะถือว่าดีนะครับหรือกลุ่มลัคนายังดีอยู่แต่ถ้าเล็งลัคเนี่ยร้ายเลยคือมฤตยูเล็งลัคก็ร้ายอยู่แล้วเพราะว่ามันหมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงกันเรื่องความรักไม่แน่นอนถูกปะพอดาวเกตเข้ามาปุ๊บ วุ่นวายกับความรักอีกมันก็เลยทำให้ เราพักก่อน ใช้คำว่าพักก่อนมิลลี่อ่ะพักก่อนเนาะ แบบความรักอ่ะพักก่อนไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินดีกว่านะครับสวยๆชัดๆไปก่อนนะครับหล่อๆ ไปก่อนอย่าเพิ่งมาวุ่นวายกับเรื่องความรักให้มันมากเพราะยิ่งยุ่งก็ยิ่งวุ่นวายยิ่งยุ่งก็เหมือนเงื่อนที่พันคอตัวเองมันก็จะ หายใจไม่ออกเนาะมันก็จะทำให้หนักอกหนักใจ แล้วอาจจะเกิดเรื่องที่รุนแรงไปมากกว่านั้นดังนั้นเนี่ยพยายามปลีกตัวออกมาแต่ไม่ได้ปลีกตัวแบบไม่ยุ่งอะไรกันไม่งั้นก็จะมีปัญหาอยู่ดีเพราะว่าความรักมันเป็นอันที่ละเอียดอ่อนจะใกล้เกินไปก็วุ่นวายจะถอยออกมาเกินไปก็ห่างเหินดังนั้นเนี่ยให้อยู่กลางๆ balance ให้ได้แต่พยายามอย่าไปจดจ่ออย่าไปยุ่งอะไรมากมายต่างคนต่างอยู่ใช้ชีวิตคนละแบบแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ให้สนใจกันนะสนใจกันนั่นแหละแต่แบบเหมือนเพื่อนน่ะมี space มีพื้นที่ให้แก่กันและกันอะไรประมาณนี้เอาเป็นเพื่อนน่ะดูเหมือนเพื่อนน่ะไม่ได้แบบเป็นความรักที่แบบ แนบแน่นขนาดนั้นอีก3ปีครึ่งนะครับกระซิบบอกเลยเพราะว่า มฤตยูเนี่ยมัน นั่นแหละอย่างที่เจอหลายๆคนพิจิกเจอมาเยอะแล้วครับเรื่องความรักเนี่ยปัญหาแบบสุดๆไปเลยเรื่องความรักเนี่ยเป็นที่หนึ่งนะครับก็ไม่แปลกหรอกเพราะดวงแตกนี่แหละเพราะดาวมฤตยูเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้ช่วย สู้ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ